โอ้โหสวัสดีเหล่า chaser ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาอธิบาย patch วันที่ 12 พฤษภากันนะครับ ซึ่งเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่เลยทีเดียว เพราะว่าอะไรจะมีโหมดใหม่เข้ามานะครับ นั่นคือเป็นโหมด MOBA นั่นเอง หรือเรียกคือ Destruction Mode โดยโหมดนี้นะครับจะเป็นแค่เป็น test beta อยู่ ไม่มีส่งผลใดๆกับเรตติ้งของผู้เล่น โดยเราจะสามารถสังเกตได้เลยนะครับว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงในโหมดนี้ค่อนข้างสูงเกี่ยวเรื่องวิธีการเล่นนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นเหมือนกับให้เรามา test เนาะว่าระบบการเล่นที่จะเปลี่ยนไปในตัวเกมเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน โดยให้ผู้เล่นนะครับมา test กับระบบนี้นั่นเอง ส่วนรายละเอียดนะครับก็จะเป็นโหมดที่เล่นกัน 5 vs 5 ก็คือ 5 ต่อ 5 นั่นเอง แล้วก็เป้าหมายของการชนะก็คือการทำลายป้อมของอีกฝั่งนั่นเอง มีเวลาจำกัดไหมก็ไม่มี แล้วก็กฎพิเศษนะครับ ข้อ 1 ก็คือ เราสามารถเลือกคาม่าเล่นได้1คาม่าเท่านั้น แล้วก็ไม่สามารถสลับคาม่าระหว่างโหมดนั้นได้เลย และที่สำคัญเพื่อนเราไม่สามารถเลือกคาม่าซ้ำได้ อย่างเช่นผมเล่นดาบใหญ่อย่างเงี้ย เพื่อนเนี่ยจะไม่สามารถเลือกคาม่าดาบใหญ่ได้นะครับ ก็ต้องไปแบ่งหน้าที่กันเองนะว่าใครจะเล่นคาม่าไหนหน้าที่อะไร5 คน 5 คน ส่วนข้อ 2 ก็คือ เมื่อเราใส่อุปกรณ์อะไรก็ตาม costume ชุดหรือว่าเซต item ต่างๆ แล้วก็คาม่า passive นะครับ จะไม่ถูกส่งผลต่อ stat ภายในเกมในโหมดนี้นั่นเอง หรือคือทุกคนมี stat เท่ากันหมด ข้อที่ 3 motion หรือว่าท่าทางต่างๆของตัวละครก็จะถูกทำให้มี motion เหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็นวิธีการเล่นครับ วิธีการเล่นก็คือ เราต้องกำจัดตัวละครของฝั่งตรงข้าม monster เพื่อที่จะทำให้ได้เลเวล ก็เหมือน MOBA ทั่วไปเนาะแล้วเมื่อ level up เราก็จะสามารถอัปเกรดหรือ unlock skill ตามเลเวลที่เราอัพได้ ต่อมาเราสามารถกำจัด monster ป่า เพื่อที่จะสามารถได้ buff หรือว่าจะทำให้เป็น monster ของเราได้ อย่างเช่น golem นะครับ เราก็จะสามารถฆ่าเพื่อที่จะทำให้อีก golem เนี่ยมาเป็นสัตว์อัญเชิญของฝั่งเราได้ แล้วก็ส่วน Chaos เนี่ยมันก็จะเป็น monster monster ที่เราฆ่าเนี่ยก็จะได้ buff กลับมาให้กับฮีโร่นั้นๆ โดยก็จะแบบมีเวลาจำกัด พอคราวนี้เราฟาร์มมาเต็มอิ่มหนีพีมันแล้วเราก็แบบตุ้มพัง tower ฝั่งตรงข้ามก็จบเกมนะฮะส่วนต่อจากนี้ก็จะเป็นการอธิบายเนาะว่า detail การเปลี่ยนแปลงระบบควบคุมนั้นเป็นยังไง ซึ่งเอาจริงแล้วผมก็เคยอธิบายไว้ในคลิป patch วันที่ 14 เมษายนเนาะซึ่งตรงส่วนนั้นแหละคือส่วนที่เขาจะมาปรับแล้วก็เอามาให้เรา test กัน ส่วนลิงก์เนี่ยผมจะแปะเอาไว้นะครับเผื่อใครอยากจะย้อนกลับไปดูรายละเอียดทั้งหมดอยู่ในคลิปนั้นเลยนะฮะก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับ patch นี้สำหรับผมนี่เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเลยทีเดียวกับการที่เกม Hack Slash แบบ KurtzPel จะมีโหมด MOBA กับเขานั่นเอง ไงก็อย่าลืมมาช่วยกัน test มาทดลองนะครับว่าเกมนี้จะสามารถมี MOBA ที่สนุกสนานได้เหมือนเขาหรือเปล่าสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ ไงก็ถ้าเจอผมก็อย่าตบยับนะฮะ แล้วก็กำลังหาสมาชิกทีมอยู่ด้วยครับ